สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับสำหรับมือนี้ครับแอดมินก็อยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับงวดที่ผ่านมาได้ 63 นะครับ
ติดหกบ่ได้เงินเอาแม่นหกมาเบิดปี
งวดนี้บ่เจ๊ งวดงวดนี้บ่
วันนี้ก็สิมีหกอยู่
อ้าว
คิดว่าหกความมักหรือว่าแต่ว่าซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้ว
นึกผมมักของเจ๊
ซื้อหกศูนย์ก็หกหกก็หกสองไว้ไหม
ให้ทิมหกไปปลาหกนี่
บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน เอาพี่น้อง
หก หกสามว่าหันเราบ่ทันได้อยู่ไง
หกสามถึงหกสามมันได้เงินอยู่
ฮะ เอาว่าซั่นล่ะ
เจ้ามือบ่มีใจ
เจ้ามือบ่ทันได้จ่าย
ตายซื้อซื้อบ่ทีนี่ซื้อหกสามมาท่านได้เงินอยู่บ่ทีนี่จนมามันเลขสิออกอีกรอบสองแล้วนี่
อืม เลขสิออกแล้วเดี๋ยวเราเลาะเลขสิออกค่อยสิได้เงิน
สนับวิกส้นวิกตัวนี้เนาะ
วิกต้นวิกซื้อซื้อเว้ยซื้อวิกต้นวิกกระจายวิกต้นวิกก็ซั่น
บ่โอ้
ว่าว่ามีเจวานว่าจังไดก็
มุกใหม่เนาะค่ะเนาะ
มุกไหม
มุกใหม่มุกใหม่
มักหก มักหกอีกคือเก่า
มักหกคือเก่าซื้อไว้แล้วหกหกกับหกสอง
อืม
กับหกศูนย์
ซื้อไปแล้วบ่ครับ
อันนี้คือความมักนะคะ
ครับ
ความความมักเจ้าของ ก็เลยซื้อไว้
เลขมักเลขสอบเนาะ
จ้า
ครับฟันแน่บ่ล่ะครับเจ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยฝันไหมค่ะแต่ว่าหั่นก็ก็ถือกอยู่
อืม อืม
ตอนเก้าสองก็ถือกอยู่เด้ อันเก้าสองถือกย้อนหยังย้อนว่ามักหกสอง
อืม
เจ้ามือว่าหกสองมันอั้นจ่ายเครื่องเดียวเขาสั่นปีนท้องเอาเก้าสองดอกก็แล้ว ก็เลยถือเก้าสอง
อ๋อคน
จ้า
ไอ้ไอ้เลขที่บอกมาอีหยังก็หกศูนย์หก
ดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ
หกศูนย์หกสองหกหกอันนี้คือเลขมัก
สองหกหก
งวดสิมาวันที่หนึ่งมีนานี่สองห้าหกเก้านี่คือเลขมัก
มัก มักตัวใดเราออกตัวนั้นโหลดตัวเรา
ค่ะ
ในเลขมักซื่อๆนี่นะ
เลขมักบ่ได้ฝันดิ
ว่าแต่เลขเป็นเลขฝันเลขสูตร
บ่ค่ะมักตัวใดออกตัวนั้นล่ะ
ย้ำอีกได้ค่ะว่าตัวใดก็ค่ะ
หกศูนย์หกสองหกหก
มักตัวใดออกตัวนั้นเถอะเราอะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเลขมัก
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเก้า
ค่ะ
พองวดว่าหันมักหกสามไหมค่ะ มันก็ออกหกสาม
อืม
อ๋อมักตัวใดออกตัวนั้นบ่ค่ะ
ค่ะ จ้างวดว่าหันก็ซื้อหกหนึ่ง
อืม
หกสามกับหกแปด
ซื้อซ้ำนี่
อืม
แม่น
ค่ะ
ก็ก็มันก็ออกหกสามแต่งวดนี้ก็ซื้อหกศูนย์หกสองหกหก
งวดนี้มันออกสัญจรได้เจ้
อันนี้คือ สัญจรนั่นวะสัญจรมันก็ลูกบอลอันเก่านั่นแหล้ว
อะไรก็เจ๊
ครับโอ้
เออมันบ่ได้เปลี่ยนลูกบอล
แม่นเนาะจ้ะ
สัญจรมันก็ลูกบอลอันเก่าเหรอ
อันใหม่ดอกสัญจรมันก็เอาลูกอันเก่าเราไปออกอ่ะ
เออ
เพื่อ
ค่ะ
เขาบ่ได้เอาลูกไม้เนาะ
มักตัวใดออกตัวนั้นน่ะ
บ่
อืม
เอ้า
เออ
ค่ะ
เขาเอาลูกเก่าไปออกคือเก่า
ลองมึงเด้อพี่น้อง บ่ได้มาหาเราโดนเด้เจวัน
สัญจรกับบ่ย่าน
แม่น <laughs> สัญ สัญจรเพิ่นก็จับตัวเก่านั่นล่ะ
สัญจรก็ถือคือเก่านะเจเนาะ
แม่นค่ะ ถือคือเก่า
มักตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
สัญจรกับลูกบอลลูกเก่าแล้วว่ะ
ตัวใด แม่นค่ะ
บ่
เจ๊สังวานเด้อไม่ใช่เจ๊วาน
บ่ได้ตื่นเลย
เออบ่เผื่อมันสิออกมีมันมีหกแท้
เจ๊สังวาน
เจวันเหรอดิ
ล่ะในความมักนี่ว่าแม่นมีหกแท้
จังใดก็เหลือเนาะค่ะเนาะ
จ้าคิดว่าหกเหลืออยู่
หกแท้
ไอ้นี่หกศูนย์
หกสองหกหก
หกสองหกหกนี่เป็นความมักของอ่าเจสังวาน
แม่น แม่นค่ะเป็นความมัก
อ่า ท่านผู้ชมอาจสิบ่มักน้ำเล่าก็ได้เด้
แม่นค่ะมันโอ้ก็ความมักความชอบมันมักไผมักมันเนาะ
หรือว่าถ้า แม่น
ตัวหลักๆคือมักหกเนาะค่ะเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
ค่ะ
ๆอยู่ดีก็โดดลงล่างก็ได้เนาะถ้ามัน
จะได้หกกับมาอีกคือเก่า
จ้ะ
มักนำกันบ่ได้แหล้ว
มาหก
จับไปใส่เอาเนาะค่ะ
แต่ผัวยังมักไผมักมัน
เออ
เลขก็มักไผมักมันคือกัน
หกหยังก็เจ๊บอกไม่เบิ่งมีมีหกหยัง
หกศูนย์หกสองหกหกจ้ะ
สามหางเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าแม่นสามตัวแล้วครับเจ๊
คันสามตัวมันบ่
ครับ
ว่างหันมันออกศูนย์เจ็ดเนาะ
เอาออกมันออกอย่างข้างบนมันออกอย่างครับ
มันออกห้า
อ่าหกสาม
หกสาม
ห้าหกสาม
สามข้างล่างศูนย์เจ็ด
ล่างศูนย์เจ็ด
สามตัวแล้วก็
สามตัวเดี๋ยวหยังใส่
เอาหยังใส่แล้ววะ
อืมบ่บ่ค่อยบ่ค่อยเล่นสามตัวแหมก็เลยบ่ค่อย
สามตัวนี่มัน
สองตัวก็พอแล้วอะครับ
จ้า
สองตัวนี่มักตัวใดว่าสามตัวนี่ตัวอยู่นี่นี่มักตัวใดก็ครับ
สองตัว มักเท่อกันไหมค่ะเพราะสิมันติดหกนี่มักเท่อกันเบิดเลย
มักทอกันเบิดเลย
พอกันหมด
จ้า
มีหกศูนย์หกสองหกหก
แม่นค่ะ
หกศูนย์หกสอง
เอาแต่ปีนี้เลขออกมาติดหกตลอดเดะ
แม่นบอกฮะ
แต่เลขลาวยังติดหก
อืม
บ่หกกับเก้าบ่ค่ะ
แม่นค่ะ มันบ่ค่อยหนี
ในใจนี่มักหกศูนย์อยู่แล้ว
บ่ดีบ่แน่นั้นก็บ่หนีไกลเนาะ
แม่นมันบ่ค่อยเบิ่งเด้อวันที่สองมกรามันออกหกหนึ่งกับหกศูนย์เนาะ
น่ะน่ะ
อือมันมีแต่หกเด้มันมาวันที่สิบสิบเจ็ดมกรามันออก มันออกหกหยังมันออกศูนย์จำบ่ได้แต่ว่ามันก็ว่าแม่นติดหกอยู่ มางวดว่าหั้นมันก็ออกอีกแปดสี่กับศูนย์กับแปดสี่กับอิหยัง
แสดงว่า ศูนย์หกบ่
อืมว่าเลขมันติดหกดูเดะบ่ค่อยหนีหก
ปีนี้มีแต่หกเท่านั้น
มีแต่หกตัวแต่สสเขตนี่ก็ยังหกมาแรงเนาะ
นั่น
นะ
ตัวตัวเกียรตินี่ก็หกมาแรงแล้ววะ
เจสังวานครับ ผมเดินทางมาแต่ไกลผมก็มีทุนน้อยพร้อม ผมอยากได้สองโตวชุดเดียวเสียหายผมโตใดครับ
อุ๊ยอันนั้นสามสามคู่น่ะก็บ่หลายเดะล่ะ
เอาเล่น
อืม
บ่ครับ
แม่นลงทุนตัวละร้อยก็ได้หลายเติบอยู่
อืม
เอาเบิร์ดบ่ครับ
เอาเบิดหั้นล่ะมักมักเบิดหั้นล่ะ
อืมครับ มัก
เน้นเบิด
ทั้งหมดเนาะ
แม่น
เนาะค่ะ
ครับเนาะ
ค่ะ
เด่นเบิดสุดโตเนาะค่ะ
กลับหัวบ่เจ้
เพราะว่าเลขมันติดหกมัน
กลับหัวบ่
สำหรับสาย
กลับหัว
ถ้า
วิ่งสายลูด
แล้วแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ
หกศูนย์เป็นเก้าศูนย์
ถ้าไปกลับกับบ่หลายเด้นี่
หกสองเป็นเก้าสองสิ
ค่ะ
ไปกลับกับหกศูนย์ศูนย์หกหกสองสองหกอันหกหกนี่ก็กลับบ่เนี่ย
บ่
หกหกก็ปีนท้องเป็นเก้าเก้าอยู่นั่นแหละ
นั่น
ถ้าผู้มักดอกว่า
อืม
เอาปีนต้องเป็นเก้าเก้าแล้ววะ
แล้วแต่ผู้มัก
โชว์ได้หรอวะบาดนี้เนาะ
บ่แน่เด้
อ่ะโชว์ได้ละมั้ง
ทางบุญเขียนแล้วยังทางนี้สิโชว์แต่ทางนี้เด้อทางบุญเอามาโชว์เองเด้อ
สัญจรนี่อาจจะเบิ้ลก็ได้
เจ๊สังวานนะครับ แต่ว่าอันนี้เขียนเจวานเนาะอ่ะอันเดียวกันแหละ
ผู้เดียวกันมันนะ
อืม
เจวานเจสังวานคนเดียวกัน
ผู้เดียวกันนี่นะคะ
สรุปนะครับของเลขของเจสังวาน
จ้า
อ่างวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเก่านะครับอ่าเพิ่นว่ายังมีหกติดอยู่คือเก่าอ่าสายสายเมื่อย
อืม
วิ่งอ่าสายสายเมื่อยนี่เมื่อยไปที่หกเออสายออกกำลังกายหกนะครับเลขที่เพิ่นมักคือหกศูนย์หกสองแล้วก็หกหกบ่มีตัวใดเด่นกว่าหมู่
ใช้ออกกำลังกาย
ค่ะ มักซ้ำกัน
มักซ้ำกัน
ซ้ำกันเบิด
ติดหกนี่มักซ้ำกัน
อ๋อถ้าติดหกนี่มักซ้ำกันเนาะ
อ่า
นะครับ
งวดวันที่
หนึ่งมีนาหกเก้า
มันออกวันหยัง
ออกวันอาทิตย์
แม่นค่ะมันออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ่า
ออกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง
แม่นวันอาทิตย์ของผมนี่
วันอาทิตย์
อ่า ติดหกคือกัน
ครับเอาเจ๊แยกมาทางไทยส่งในบ่ที่นี่
อ่ะ
อ่า
เอาไปตั้ง
เด้ออ่ะขอบคุณหลาย
เอาลงนิดนึง
ๆเด้อครับเด้อเจ
ครับผม
ครับโอเค
สังวานขอบคุณคร
เอานี่ครับผมั
บ
สำหรับแนวทางเจ๊สังวานนะครับ
สุรินทร์ศรีสะเกษได้แล้ว
มักตัวใดชอบตัวใดออกตัวนั้นแล้วว่างวดหันเรามักหกสามก็ออกหกสามงวดนี้เรามักหกคือเก่าบ่ทิ้งว่าปลาหกให้ทิ้งหกบ่ได้เงินแล้วว่างวดนี้หกศูนย์หกสองหกหกอ่ะพี่น้องใครที่กลับหัวก็กลับเอาเองเด้อแต่เอาเท่านั้น
ไป
แม่ก็มัก
บ่เอาเท่านั้นงามบ่เอาเท่านั้นงามเอายื่นไปให้เราบ่ที่นี่
อ่ะเปลี่ยนอันใหม่มาก่อนนะเอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเบิ่งกันนะเอ
เอามาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
นี่เอาตัวนี้เอา
เอามาทั้ง
อเนี่ย
ผมก่อนนะครับ
นี่ผมก่อนได้มาละเอาท่านกาลสินธุ์นะ
โอ้เอา
ครับ
คนว่าเปลี่ยน
มากาลสินธุ์กาลสินธุ์มาไกล
โอ้
อ่ะสรุปตัวเลขแนวทางของเกสังวานพุทธไทยสงฆ์นะครับ
ครับผม
สำหรับแนวทางสองตัวสามตัวบ่มีเด้อเพิ่นว่า
เจสังวานพุทธไทยสงฆ์ครับ
สองตัวก็รวยแล้วนะครับ จะมีหกศูนย์หกสองหกหกสายวิ่งสายรูดให้วิ่งหกตัวเดียวนะครับ อย่าลืมอย่าลืม ขีดเส้นใต้เอาไว้ บอกว่ารัก 99 นะครับ
บ่ผิดบ่ผิด
เนี่ย
เจ๊สังวานคูเมืองครับ
บ่ผิด เจ๊สังวานคูเมือง
บอก
เจสังวานภูมิอาหารนะพี่ครับผม
เจ๊สังวานคูเมืองเด้อ
คูเมืองนะไม่ใช่สูงเด้อ
มามาครับพี่นะมาแล้วมาแล้ว
FC นะครับ
อ่ะขอโทษด้วยครับแล้วขอเสริมเพิ่มเป็นพิษ
อ่ะเอาหันทางนี้มาตัวหนังสืองาม
มา
เขียนไม่แน่นอน
ตามแล้วครับงวดนี้หกมาคือเก่าเพิ่นว่า
งวดนี้ตามนี่หกบนี้ไปใส่ แม่นสัญจรไปใส่กับลูกบอลลูกเก่า
อ่าเจ๊สังวานครับ
เขียนทำไมนั่นน่ะเจ๊สังวานขายไข่ เออ เจ๊สังวานขายไข่
อ่าโอเคครับพี่น้อง
เพิ่มขายไข่พร้อมบ่ครับ
ลำลากันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ
แมนใคร ใครอยากได้ไข่ก็ติดต่อเราเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
พี่น้องเด้อ
นะครับ
สาธุครับ
อาลำลากันไปครับสวัสดีครับ
อยากได้ไข่ไปการไปงานหรือว่าเอาไปฝากพี่ฝากน้องเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ติดต่อเราได้นะครับ
ครับ
เจ๊สังวานขายไข่นะครับ ขายซื้อถือนะครับเราขายแผงละสามสิบลูกสามสิบฟองก็กันละครับ
สามสิบฟอง
เรามีทุกรุ่นทุกเบอร์นะครับเด้อเจ๊สังวานขายไข่
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เราก็ขายนี่แหละหกศูนย์หกสองหกหกแล้วก็เก้าเก้านะครับ
ค่ะ
สด
บ้าเสียงหัวบุญธรรมน่ะ
เอาไม่ดูบุญธรรมเจ้าเว้าให้แน่
หอดเสียงหน้าหน่อยอยู่กาฬสินธุ์เด้
เราเลขกันดูเราเลขกันดู
กระดู
เลขกันดู
กระดูกระดู มากระดู
เอาวันนี้ก็มากับทีมงานหลาย ๆ ท่านนะครับม้วนมวนๆนะครับมหาเจสังวานคนขายไข่นะครับอาสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเกสังวานคูเมืองนะครับอาสำหรับแนวทาง 2 ตัวเป็นไหมาอยู่ 3 ชุดที่เน้นๆนะครับ วงกลมสีแดงนะครับ 6062 และ 66 นะครับ สายวิ่งสายรูดว6นะครับอ่ะห้ามลืมห้ามลืมนะครับสำหรับอีกโตวหนึ่งนะครับ ขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารักนะครับ 99 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
มีโชคลาภครับ เอาหันมาผีน้ำน้อยๆนึงครับเอ้
หนึ่งมีนาคมหกเก้านะคะ FC
ย มาแล้วฮะ